SUP Board เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นกีฬาที่ง่ายคือใช้พาย
ทำไมที่นี่ถึงแบบมีกิจกรรมให้เลือกที่หลากหลายมากเลยคะพี่ป๊อปคะ
นั่งคุกเข่า
หนูต้องนั่งตรงนี้ใช่ไหมคะคุณเดช
ใช่ครับผม
อ๋อเดี๋ยวจะลงเลยเหรอคะครู
ใช่ครับพร้อมหรือยังครับ
หนูนึกว่าแค่นี้เองก็เหมือนกับเราอยู่ในทำคอนเทนต์แล้วแต่จริงๆไม่ครูเดชบอกว่าเราต้องลงจริง
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับลุยตามหนังและคนข่าวสายลุยลูกปัดนัชยาสงวนสุขค่ะคุณผู้ชมวันนี้เรามาลุยทำกิจกรรมตามหนังเรื่อง The Shallows ค่ะ
นรกน้ำตื้น
เป็นเรื่องราวของสาวนักโต้คลื่นคนหนึ่งที่เขาไปพักผ่อนที่เกาะสวรรค์ใครจะคาดคิดว่าที่นั่นแหละมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดระทึกขวัญเกิดขึ้นเมื่อเธอต้องไปเผชิญหน้ากับเพชฌฆาตใต้ท้องทะเลในฉากนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะแนนซี่นางเอกของเรื่องเนี่ยเขาเล่นกีฬาทางน้ำคุณผู้ชมวันนี้เลยมาลุยทำกิจกรรมตามหนังเรื่อง The Shallows นะคะมาเจอกับพี่ป๊อปพี่ป๊อปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราอยู่กันที่คลับลุงชัดค่ะ เป็นสถานที่ที่เปิดให้คนเข้ามาเล่นกีฬาทางน้ำมีอะไรบ้างคะพี่ป๊อปคะ
ครับลุงชัดมี windsurf
ค่ะ
kitesurf เรือใบ
ค่ะ
บอร์ดยืนพายหรือ SUP นะครับ แล้วก็
ค่ะ
wing foil
ทำไมที่นี่ถึงแบบมีกิจกรรมให้เลือกที่หลากหลายมากเลยคะพี่ป๊อปคะ
จริงๆ เราเริ่มต้นมาจาก windsurf การก่อตั้งตอนแรกนี่ก็จะมี windsurf อย่างเดียวเน้นเลยนะครับ
ค่ะ
จากนั้นเนี่ยพอ kitesurf เข้ามาเมืองไทยเนี่ยเราก็เห็นว่ามันเป็นกีฬาที่มันแบบไปในทางเดียวกันกับ windsurf
ค่ะ
แล้วบอร์ดยืนพายเราก็มีสอนแล้วก็มีก็เน้นเป็นกิจกรรม
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
wing foil อันล่าสุดเนี่ยมันเป็นกีฬาใหม่เพิ่งมีมาประมาณ 2 ปีนะครับ
โอ้ไม่นานค่ะ
ใช่
แล้ววันนี้ถ้าเป็นแบบกีฬาทางน้ำที่เหมาะเลยให้พี่ชันแนะนำว่าเหมาะกับอะไรคะ
สำหรับสภาพอากาศตอนนี้นะครับน้ำเรียบไม่มีลมเนี่ยก็แนะนำว่าลองพาย
ค่ะ
SUP ดู
ซับนะคะ
ครับ
อย่างนั้นเดี๋ยวไปลุยกิจกรรมนี้กันเดี๋ยวมีครูสอนใช่ไหมคะพี่ป๊อปคะ
ครับ
สวัสดีค่ะครูขา
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
วันนี้ต้องมาฝากเนื้อฝากตัวกับครูเรียน SUP Board ให้ครูอธิบายนิดนึงว่าวันนี้เราจะเล่นกีฬาอันนี้คือแบบมันมีวิธีการเล่นยังไงคะ
SUP Board เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นกีฬาที่ง่ายคือใช้พายแต่ว่าเราควรจะรู้เบื้องต้นในการที่เรานั่งพายแล้วก็ยืนพาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะครูเดชค่ะอย่างตัว SUP Board กับ surfboard มันแตกต่างกันยังไงคะครู
ตัว SUP Board เนี่ยมันจะเป็นบอร์ดที่ใหญ่ครับ
ค่ะ
ใช่แต่ surfboard มันจะเป็นแบบว่าเล่นโต้เล่นเหมือนกระดานโต้คลื่นไล่พอมีคลื่นแล้วไล่ลงมา
อ่า ค่ะ
ก่อนที่เราจะเล่นเนี่ยเราควรจะวัดที่ไม้ก่อนนะครับไม้พายใช่ครับผมควรจะให้สูงกว่าตัวเรานิดนึงเพราะว่าเรายืนบนบอร์ดตอนนี้ผมวัดได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ วัดที่ไม้ ค่ะครู ค่ะ
นักเรียนถือไว้เลยครับผมอันนี้คือสาย
ค่ะครู
lead
ค่ะ
อันนี้จะติดไว้ที่เท้านะครับเวลาที่เรายกบอร์ดนะครับเราต้องยกขึ้นมาแบบนี้นะครับพอเราจับเสร็จปุ๊บอันนี้คือท่าแรกนะครับที่เรายกแล้วก็เดินลงไปเวลาสมมุติว่าเราลงไปในน้ำนั่งแบบนี้นะครับถ้าเบื้องต้นเราควรจะพายให้ถูกวิธีก็คือมือบนมือล่างให้มันสัมพันธ์กัน
ค่ะครู ค่ะ ค่ะ
มือบนผลักออกไปมือล่างดันเข้ามาครับอย่างเงี้ยครับตาเรามองไปข้างหน้าพอเราพายออกไปไกลได้หน่อยเรารู้สึกแบบว่าเริ่มดีขึ้นเราก็ควรจะยืน ไม่ต้องห่างมากกำลังดีครับแล้วเราก็พายไม่ยากเลยใช่ไหมครับอันนี้ผมอยากให้นักเรียนได้ลองครับผมโอเคพอเรายกไปในน้ำสมมติเรายกไปในน้ำเสร็จวางบอร์ดลงครับ
ค่ะ ค่ะ วางบอร์ดลงวางไปเลย
ทีนี้เราก็ลองนั่งแบบที่ครูนั่งก่อนนะครับ
อ่ะหนูต้องนั่งตรงนี้ใช่ไหมคะครูเดช
นั่งคุกเข่า ใช่ครับผมแบบนี้โอเคเลย
อ่า
แล้วก็จับไม้พาย
จับไม้พาย
มือบนนะครับมือบนผลักไปมือล่างดันเข้ามาใช่แล้วเวลาพาย ต้องให้ตรงนี้คือแตะหน่อย คือให้เหมือนจริงภาพเหมือนจริงพาย โอเคตักขึ้นแล้วก็เผื่อข้างหน้าคือพายให้ยาวไปเลยสุดแล้วเรายิ่งเราพายยาวเป็นปกติใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันก็จะส่งให้บอร์ดไปข้างหน้าเร็วขึ้นไม่เป็นไรครับ
อุ้ยโทษครู ไม้พายโดนครู
ทีนี้สลับพายไปข้างซ้ายบ้างดีครับเป็นไงบ้าง
อัน อย่างนี้อ่ะค่ะครู
ใช่ครับผมจับให้กำลังดีลากยาวๆ
อ่า
ควรจะพายข้างๆตัวเราไม่ต้องกว้างมากกำลังดี
อ่า
ประมาณนี้ครับผม
ประมาณนี้นะคะครู
ครับพายตัก โอเคพอเราพายไปได้ระยะประมาณ10 เมตรเริ่มดีแล้วเรารู้สึกว่ามันเริ่ม
ค่ะ
control ได้ดีเราก็ลองยืน
ลองยืน
โอเคครับพอยืนโอเคนี่ลองพายดูมือเราขึ้นไปหน่อยนึงครับ
ขึ้นอย่างนี้ค่ะ
ใช่ครับ
อ่า
นั่นแหละใช่ไหมครับเราก็พยายามตัวตรงแล้วก็พายแบบปกติไป พยายามให้ไปแต่แขนของเราครับเหมือนกับเราออกกำลังกายเราสังเกตไหมเหมือนเราจะเกร็งอยู่แป๊บหนึ่ง
ค่ะครู ใช
มันจะทำให้เราได้กล้ามท้อง
่ อ๋อ
ใช่ครับนักกีฬาทีมชาติเขาจะออกไปพายตอนเช้าทุกวันมันช่วยเรื่องกล้ามท้องซิกแพคได้
ค่ะ เรื่อง core body คุณผู้ชมแกนกลางลำตัวนี่
โอเคอันนี้นะทีนี้ลองพายสลับทางขวาอีกทีนึงครับเดี๋ยวเราจะพายไปพายจริงกันแล้ว
อ่า อ๋อเนี่ยจะลงเลยเหรอคะครู
ใช่ครับพร้อมหรือยังครับ
หนูนึกว่าแค่นี้เองก็เหมือนกับเราอยู่ในทำคอนเทนต์แล้วแต่จริงๆไม่ครูเดชบอกว่าเราต้องลงจริง
ใช่ครับ
นี่ ประมาณนี้ใช่ไหมคะครู
ใช่ครับผม โอเคครับ
โอเคค่ะ
โอเคพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะครูไปเดี๋ยวเราลงไปลุยของจริงกันในทะเลคุณผู้ชม
โอเคครับ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้ได้มาเล่น SUP Board นะคะแล้วก็ได้มาเรียนรู้เรื่องต่างๆเกี่ยวกับกีฬาทางน้ำนะคะวันนี้บอกเลยว่าอยากให้ทุกคนมาลองดูแล้วคุณจะรู้ว่ากีฬาทางน้ำมีอะไรมากกว่าที่คุณคิดค่ะอยากให้พี่ป๊อปฝากคลับลุงชัดนิดนึงสำหรับคนที่อยากจะมาเล่นกีฬาทางน้ำค่ะพี่ป๊อปค่ะ
ในส่วนของกีฬา windsurf kitesurf นะครับ wingfoil
ค่ะ
นะครับหรือว่าจะเป็น พาย SUP Board หรือเรือใบนะครับ
ค่ะ
ใครที่สนใจเนี่ยทางเราเนี่ยก็สามารถพูดได้ว่าเราเนี่ยเป็นมืออาชีพ
ค่ะ
นะครับ สามารถ แนะนำสอนแล้วก็ทำให้เล่นเป็นได้ในเวลาที่รวดเร็ว
จริงๆคุณผู้ชมนี่คือที่นี่เขาพร้อมมากแล้วก็แนะนำดีมากๆจริงๆนะติดต่อได้ที่ไหนพี่ป๊อปคะ
คลับลุงชัดนะครับ www.clublunchat.com นะครับ
ค่ะ
Facebook Page คลับลุงชัด
ค่ะ
ครับก็ส่ง inbox มาได้
ค่ะวันนี้มาสนุกสนานมากๆเลยต้องขอขอบคุณพี่ป๊อปมากๆนะคะที่มาเปิดประสบการณ์กีฬาทางน้ำให้กับปัดเลยนะคะวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วสำหรับลุยตามหนังนะคะลูกปัดและพี่ป๊อปลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันได้นะคะทาง
ขอบคุณครับ
True4U ช่อง 24 เวลา 11:20 น.ค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ